อ่ะ9 90 ปีเลโก้วันกิจกรรมวันนี้เป็นไงบ้างพีพีบิวกิ้น
ครับผม ก็ที่จริงงานวันนี้นะตื่นเต้นมากครับผมแล้วก็เป็นการฉลอง 90 ปีของเลโก้ที่จัดทั่วโลกแต่ว่าเมืองไทยก็จัดด้วย นี่คือความพิเศษตรงนี้แหละ
เพราะจริงๆผมมีความสุขมากนะมันเหมือนตอนเด็กเราก็จะมีเล็กๆน้อยๆอยู่ในห้องเราแบบมีแบบเศษเล็ก ๆ แบบยำอยู่ในกล่องใหญ่ๆแต่ว่ามันเหมือนวันนี้มันเหมือนมาเที่ยวดิสนีย์แลนด์ของเลโก้อะไรเงี้ยแบบเราได้เจอแบบตัวหลายๆตัวแบบทั้งตัวเก่าๆตัวใหม่ๆที่พิพิธภัณฑ์ด้วยอะไรเงี้ย
อืม
มันคือการเล่น
เราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กเนาะอย่างแบบพีพีบอกว่าแบบเล่นมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมเป็นไงบ้างคะ
ใช่ใช่ครับก็ที่จริงเล่นเลโก้มาตั้งแต่เด็กครับตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่เพราะว่าเลโก้ที่จริงมันไม่ได้เล่นแค่เฉพาะเด็กได้ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ครับผมมีเลโก้เทคนิคด้วยมีตัวเลโก้มาจากหนังนู่นนี่นั่นอะไรเต็มไปหมดเลยครับผมก็ใครที่ชอบสะสมก็มาสะสมกันได้
อ่า
ในแง่ของการฝึกเขาเรียกว่าฝึกปัญญามันฝึกยังไงบ้างมันช่วยส่งเสริมทักษะตรงนี้ยังไง
พี่ว่ามันช่วยฝึกสมาธินะครับเวลาเรานั่งต่ออะไรเงี้ยเราโฟกัสอะไรสักอย่างหนึ่งเราตั้งใจทำให้เสร็จแค่เราทำมันเสร็จเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าเราก็ภูมิใจ
อืม
จริงๆเลโก้นี่มันช่วยเสริมสร้างจินตนาการอะไรให้กับเด็กๆบ้างวัยเด็ก
จริงๆมากๆเลยเหมือนกันเพราะจริงๆตอนเด็กเราก็จะเป็นเด็กที่ซุกซนเลยครับคือพอต่อเสร็จแล้วเราก็ต้องเก็บไว้ได้2 วันเราก็ต้องถล่มมันทิ้งเพื่อที่จะอยากได้พวกชิ้นเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วพอเรามีเยอะมันเหมือนกับว่าตลอดเวลาที่เราคิดอะไรหรือเราทำอะไรเงี้ยผมกับพี่ๆก็จะแบบก่อสร้างมันขึ้นมาเลยแต่มันก็จะไม่ค่อยสวยแล้วเพราะมันก็จะผสมหลายๆสีมาจากหลายๆอันอะไรเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าที่เราสนุกที่เราได้กล้าคิดกล้าทำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆเคยต่อเยอะกี่ชิ้นน่ะ
อะไรนะฮะ
ต่อเยอะกี่ชิ้น
ก็มันเป็นเหมือนลังลังหนึ่งอะเปิดมาก็คือพูนออกมาเลยมีแบบหลายๆแบบ
ทุกวันนี้ยังต่อเลโก้อยู่ไหม
ก็ต่อบ้างนานๆทีแต่ว่าหลังๆผมจะต่อไม่ค่อยเสร็จเลยครับเพราะว่าเราแบบพอเราตั้งใจว่าวันนี้เราจะทำปุ๊บเราทำไม่เสร็จเลยเราก็จะแบบคาใจอะไรเงี้ยก็ให้บีบีไปทำ
เอามีต่อไหม
หนูก็ต่อที่เหลือๆของเขาเนี่ยแหละพี่
เออ
วันนี้ถ้าอยากต่ออะไรสักตัวบิวกิ้นอยากต่อตัวอะไร
อะไรนะครับ
ถ้าอยากต่อเลโก้สักตัวให้บิวกิ้นอยากต่อตัวอะไร
ปราสาทอะไรกันเพราะเขาชอบแบบชอบปราสาทชอบแบบเจ้าหญิงดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกผมชอบประสาท
คือบิวกิ้นก็ประสาท
จริงเหรอ แต่ดูหน้าบิวกิ้นนิ่งมากเลยนะ
เขาชอบปราสาทเขามันมีทั้งแบบปราสาทอย่างนี้แล้วก็ปราสาทในนี้ด้วย
เออแล้วบิวกิ้นว่าไงอ่ะชอบเรา
บิวกิ้น
อะไรนะฮะ
ต่ออะไรให้เขา
ชอบเหมือนที่เขาพูดไหม
ต่ออ๋อต่ออะไรให้เขาอ่ะ
เออ
เอาสิเอาสิเอา
ฮะก็ผมก็ต่ออะไรดีๆอะครับอะไรดีๆผมก็อยากต่อให้หมดอะไม่แบบแต่อะไรภาษาที่แบบซ้อนพ้องคำเป็นคำที่ไม่ดีผมก็ไม่อยากจะต่อให้อะไรแต่อะไรที่ดีๆผมก็ต่อให้อยู่แล้วครับ
อะไรบ้างอะไรดีๆอะไรดี
ฮะ อะไรดีๆก็มากมายหลายอย่าง
ไม่เห็นให้อะไรเลยเดือนนี้ยังไม่ได้อะไรเลย
เขาชอบ เขาชอบ Star Wars
เดือนนี้ยังไม่ได้อะไรเลย
อ่า
จะเอาอะไร
เอาพูดแล้วนะ
เออ อ่ะมันอยู่ใน YouTube นะ
เออ
ไม่คือผมว่าอย่างนี้อ่ะพี่หวานขึ้น
ไม่ไหว
คือยังไงหมายถึงว่าต้องมีของให้กัน
ตลอด
ตลอดทุกเดือนหรืออะไรยังไงคะ
เปล่าครับ
ก็เป็นไปตามสถานการณ์มากกว่า
แซวเล่นๆเฉยๆครับผมก็ถ้ามี
แต่ได้จริงไหมได้จริงไหม
อะไรนะ
เราได้จริงไหม
มีได้จริงบ้างไหม
เขาจะให้จริงปะล่ะ
เออ
เขาเปย์เรามะ อันนี้พี่ถามแบบชาวบ้านพี่อยากรู้เขาเปย์เรามะ
นี่ผมไส้แห้งแล้วแน่ใจ
คำถามจากชาวบ้าน
เขาเปย์หนูไหมเหรอพี่หนูเปย์เขาเยอะกว่า
เออ
อ่ะ
ทำไมเราพีพีเป็นสายเปย์อย่างเงี้ยเหรอ
อะไรนะครับ
พีพีเป็นสายเปย์อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่สายเปย์
คือเวลาเราเห็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าเออเขาน่าจะชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อเก็บไว้ก่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่ารอโอกาสอย่างเงี้ยเหรอ
ปกติ
รอโอกาสแล้วค่อยให้
ปกติซื้อให้เขาบ่อยไหมพี่หมายว่าซื้อของที่เราเห็นว่าเอ้ยอันนี้เหมาะกับบิวกิ้นแล้วก็เออซื้อไว้ให้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็มีซื้อเก็บไว้บ้างครับผม
ตอนนี้มีเก็บไว้บ้างไหมคะที่ยังไม่ได้ให้
มีครับมี
อ่า
มีเหรอ
จริงๆถามพี่หวานสิ
อ๋อ
<laughs> อาจจะให้เมื่อไหร่
คือรู้ว่าเขาอยากได้หรืออะไร
บางอย่างมันเป็นของหายากอะไรอย่างเงี้
เขาอยากได้จริง
อ่า
ยครับแล้วคราวนี้แบบพอเราเห็นปุ๊บมันแบบมัน limited มากๆเราก็ซื้อเก็บไว้ก่อนแล้วก็ค่อยแบบวันเกิดวันอะไรเราค่อยให้
อ๋อใกล้วันเกิดยังใกล้วันเกิด
ก็จะเป็นพวกต่างๆเนี่ยเขาซื้อให้เหรอเขาซื้อมาเขาก็ถ่ายลงนิดนึงเขาเก็บ
เออ
มาให้ต่อแซวแซว
คือเรื่อง ราคาเราไม่เกี่ยงอยู่แล้วถ้าแบบ
ราคาไม่เกี่ยง
เอ
เออ
เออ
อ
อะไรนะครับ
ก็สายเปย์ไง
ไม่เป็นอะไรอะไรที่แบบมันมีคุณค่าทางจิตใจมากกว่าครับผมเรื่องราคามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยพี่รู้สึกว่าถ้าให้แล้วเขาชอบมันดีเขารู้สึกดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าเออ
เออ
นับไปไหมคะว่ากี่ชิ้นแล้ว
มีค่ามากกว่า ทำไหมครับ
ที่ได้ไปกี่ชิ้นแล้ว
น่าจะเกิน30-40เลย
เออ
โอ้ย
แสดงว่าปีหนึ่งวันพิเศษมันเยอะมากเลยนะแสดง
ที่อยู่ในส
อะไรนะครับ
ว่าปีหนึ่งวันพิเศษมันเยอะมากเลยนะถ้ามันเกิน30ชิ้นอะ
วันสบตากันครั้งแรก
หมายถึงว่าตั้งแต่รู้จักกันครับ
วันสัปดาห์ครั้งแรก
ตั้งแต่รู้จักกันนะไม่ใช่แบบปีหนึ่งนะหมายถึงว่าตั้งแต่รู้จักกันมาเลย
อ๋อ
ได้ภายใน5 ปีอะไร6 ปีแล้วปีนี้ปีที่ 6แล้ว
จอยไม่สิ้นค่ะ
อย่างเวลาซื้อของแต่ละอย่างเนี้ยมันคิดว่าถูกใจแค่ไหนเราต้องเดาใจเขาแค่ไหนว่ามันจะถูกใจเขามากไหม
ไม่ใช่หรอก
คนเนี้ยหนูส่วนใหญ่หนูซื้อให้เขาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเดาไม่ค่อยยากอะ
รู้ได้ไง
เพราะว่าแบบเวลาเขาพูดอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบฟังตลอดไงว่า
อืม
เขาช่วงนี้เขาอินอะไรเขาอะไร
เฮ้ยผมเป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้วผมเป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้วจริงๆอะ
อืมอืม
มันพี่ค่อนข้างรู้ใจบิวกิ้นเนอะว่าเขาชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาไม่เคยรู้ใจอะไรหนูนะ
เออ
เออ
อ่ะเรารู้ใจเขาไหมเธอ
เรารู้ใจบิวกิ้น
อะไรนะฮะ
เธอรู้ใจเขาไหม
ผมไม่ค่อยชอบพูดเท่าไหร่
เออ
แต่ที่จริงไลฟ์สไตล์ของเราค่อนข้างแตกต่างกันเนอะแต่ว่า
มีเป็น รวมไปแล้วเป็น
ว่าจะอยู่กันได้ด้วยความแตกต่างของไลฟ์สไตล์เลย
10 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าก็จริงๆแล้วเราก็เคารพกันอะไรเงี้ยหมายว่า
แต่ก็พอได้
อะไรที่เราเห็นไม่ตรงกันหรืออะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เราก็ให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากทำแล้วมันเป็นตัวตนเขาเราก็ไม่ได้ไปก้าวก่ายอะไรเงี้ยผมว่าหลักๆผมว่าพอเราเห็น ต่างคนต่างมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเป็นสิ่งที่ตัวเองทำผมว่าก็พอแล้วเลยไม่ได้แบบอยากจะให้มันแบบ
พี่ พี่บอกว่าราคาแบบไม่ได้ติดแต่ว่าพี่ก็อยากรู้ว่ารวม3-40 ชิ้นเนี่ยเท่าไหร่แบบ
ประมาณ 8,000 กว่าล้านนะ
ตายแล้ว ซื้อห้างนี้ดีกว่า8,000 กว่าล้าน
เออ แต่มันต้องหลักล้านแน่นอนแบบ
เออ
อะไรนะครับ
หลัก
มันก็ต้องไม่ธรรมดาหรือเปล่า
แปดหลักอะไรอย่างนี้
ไม่รู้ว่าพี่แบบซื้อด้วยความที่แบบอยากให้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ได้มองว่าแบบเออเราซื้อไปแล้วทับกี่บาทเขาต้องซื้อคือเรากี่บาทอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเคยได้คืนสักครึ่งหรือยังคะ
เออแล้วที่บิวกิ้นนำให้เราอ่ะ
อะไรนะ
นี่ผมดูเป็นคนหน้าเงินมากเลยตั้งแต่สัมภาษณ์
ซื้อคืนหน่อยคืนเดียวว่าอ่ะ
เออ
เออ
เดือนนี้ซื้อให้หน่อย
อะไรนะ ก็ซื้อให้ตลอดนะ
เอ
เออ
แต่ว่าปีนี้ผมก็ค่อนข้างใช้ได้เหมือนกัน
อ มีที่ประทับใจไหมคะพี่ที่พี่เขาให้
ประทับใจเหรอครับ อืม
มีชิ้นไหน
ทุกชิ้นนะครับคือไม่ได้รู้สึกว่าชิ้นไหนจะต้องแบบพอชิ้นแพงแล้วประทับใจหรือไม่แพงแล้วประทับใจอะไรอย่างเงี้ยแค่รู้สึกว่าชิ้นไหนที่เขาให้แล้วทุกๆชิ้นที่เขาให้มากกว่าพี่รู้สึกว่าเออมันมีคุณค่ากับจิตใจ
มีตู้เฉพาะเลยไหมคะตู้บิวกิ้นอย่างเงี้ย
ตู้บิวกิ้น
อาจจะไม่มีอาจจะเก็บรวมๆกันบางอย่าง
หัวเตียงอย่างเงี้ย
ในตู้แล้วกันตู้ชั้นบน
เออ
เออ แล้วบิวกิ้นอ่ะมีตู้พีพี
ไม่ได้มีตู้แต่ว่าก็จะมีเก๊ะอะไรอย่างเงี้ยที่เก็บไม่ได้แบบเพราะของมันหลากหลายมากอะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบเป็นของที่แบบบางอย่างมันเอาไว้ใส่บางอย่างมันเอาไว้ใช้อะไรเงี้ยมันเหมือนว่าอาจจะไม่ได้เป็นของโชว์หมดอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนว่าเก็บรวมไว้อะไรเงี้ย
แต่เขาให้แล้วให้เขาเราเขาไม่ค่อยใช้
ถามถึงเรื่องงานบ้างของหลังจากนี้สองคนก็จะมุ่งเน้นไปที่งานเพลงซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
จริงๆจริงๆไม่ขนาดนั้นเลยคือผมว่าจริงๆแล้วเรามองตัวเองเป็นศิลปินเลยไงซึ่งเราก็ ดันโชคดีที่เราดันอินทั้งฝั่งเพลงแล้วก็ฝั่งแสดงด้วยอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าหมายถึงว่าตัวตนเรามันบอกสิ่งนั้นว่าเรามีความสุขที่เราจะได้ทำมันทั้งสองอย่างอะไรเงี้ยอย่างช่วงเนี้ย เราก็ทำงานเพลงเราก็มีความสุข happy กับมันแต่หมายถึงว่า ในอีกความรู้สึกหนึ่งเราก็คิดถึงงานแสดงแล้วเราก็เหมือนกับว่า รองานแสดงที่มันใช่สำหรับเราที่เราจะมีโอกาสได้ทำแล้วเราอินไปกับมันอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย
จริงๆมีผู้จัดยื่นบทหรือยื่นอะไรให้จับคู่เราบ้างไหมคะมา
ที่จริงมีติดต่อมาครับผมแต่ว่าด้วยไทม์ไลน์ที่เราวางมาแล้วด้วยหรือว่าด้วยตัวบทเองหรืออะไรหลายๆอย่างเงี้ยครับ คือเราสองคนอยากจะเลือกรับงานที่เหมาะสมกับพวกเราจริงๆด้วยแล้วก็รู้สึกว่าทำมันแล้วเราอยากจะอินกับมันจริงๆตั้งใจทำมันจริงๆด้วยครับก็เลยเลือกอะไรที่มันดูเข้ากับตัวเราดูเป็นตัวเราด้วย
ติดไหมที่ว่าแบบต้องเล่นด้วยกันไปเล่นกับคู่อื่นไม่ได้แล้ว
จริงๆก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับจริงๆหมายความว่าอย่างช่วงที่ผ่านมาพีพีเขาก็มีไปเล่นกับคนอื่นผมก็มีไปเล่นกับคนอื่นมาบ้างอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ว่าหมายถึงว่าพอมันเป็นงานใหญ่ๆมันยังไม่มีโอกาสที่มันเหมือนกับว่า
ใช่
เหมาะเจาะมากกว่าที่เหมือนกับว่าเราจะต่างคนต่างไปทำงานอื่นอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเราไม่ได้แบบไม่ได้ยึดติดกันขนาดนั้นว่าเฮ้ยเราจะต้องทำงาน คู่กันไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าอย่างที่บอกผมว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะและโอกาสมากกว่า
อย่างงานแสดงจริงๆคิดจะทำด้วยกันไหมคะว่าเหมือนก็เปิดบริษัทด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จริงๆเหมือน
ที่จริงมันคือคนละบริษัท
อ่
คนละบริษัท
นะแต่ว่าใช้ทีมเดียวกันครับ
า
อ่า
จริงๆอยากจะทำด้วยกันเลยมาเพราะว่าหลายคนก็อยากให้เรากลับมาเล่นซีรีส์ด้วยกัน
เป็นโปรเจกต์
เป็นโปรเจกต์ด้วยกันเป็นซีรีส์ใช่ไหมครับก็
เออ
ก็อยู่ที่โอกาสแหละอยู่ที่โอกาสหมายถึงว่าทุกงานเลยเนาะในฝั่งงานแสดงอันนี้ของผมนะผมก็ค่อนข้างคิดถึงงานแสดงมากเหมือนกันเรารู้สึกว่าเรามันเป็นสิ่งที่เราเคยมีความสุขกับมันมากๆแล้วมันกำลังเหมือนว่าเราไม่ได้ทำมันมาในสักพักหนึ่งเราเริ่มคิดถึงเราเริ่มอยากจะเห็นตัวเองมีพัฒนาการในฝั่งนี้เหมือนกันหรือว่าอยากจะลงไปสนุกกับการทำการแสดงเหมือนกันเลยก็อย่างที่บอกคือแต่ว่างานแสดงมันเป็นงานที่มีองค์ประกอบหลายๆอย่างมากๆไม่ว่าจะเป็นเหมือนว่าทีมที่ทำผู้กำกับบทหรือแม้กระทั่งตัวเราเองที่เราอินกับเนื้อเรื่องนั้นไหมหรือว่าวิธีการทำงานแบบนั้นแบบนั้นไหมอะไรเงี้ยก็
รอดูโอกาส เราดูอยู่ที่โอกาสมากกว่าครับ อืม
มันตัดสินใจยากเพราะว่าเหมือนว่าเราก็ใช้ effort ค่อนข้างสูงในการทำงานแต่ละงานของงานแสดงด้วย
แต่ถ้ามีโอกาสที่ดีแล้วก็เหมาะสมกับพวกเราพวกเราคิดว่ามันใช่แล้วเราก็อยากจะทำแล้วก็ ลงเลย
แต่ว่าไม่เคยหนังคู่กัน
แต่ตอนนี้ก็จับมือรับอีเวนต์คู่ไปก่อน
แต่ไม่เคยหนัง
<laughs> รับอีเวนต์คู่ไปก่อน
อยู่ที่จังหวะและโอกาส
อ่ะอย่าง Summer Sonic ตอนนี้ได้ซ้อมด้วยกันบ้างหรือยังคะ
จริงๆยังไม่ได้เริ่มซ้อมแต่ว่าช่วงนี้เราเพิ่งจะสรุปเรื่องของ รูปแบบโชว์เนาะว่าเราอยากจะไปสื่อสารอะไรในฐานะของศิลปิน
ไทย
ไทยที่เราได้ไปอะไรเงี้ยแล้วก็เราวางรูปแบบโชว์ยังไงเราจะ balance ความเป็นตัวตนของศิลปินของเรายังไงแล้วเราจะเล่า message ที่เราอยากจะเล่ายังไง หรือว่ามันเป็นเรื่องของการจัดตารางคิวซ้อมหรือว่าการหาทีมมาทำ music di หาทำทีมทำโชว์หรือว่าแม้กระทั่งกราฟิกหรือ detail ต่างๆหรือการจัดการเรื่องการไปที่นั่นอะไรเงี้ยคือพอเราเปิดบริษัทที่เราทำเองมันเหมือนว่าจริงๆ job เนี้ยเรารับมาทำเองเราก็ต้องรับรู้ทุกอย่างแล้วก็คอย manage สิ่งนี้อยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนว่าช่วงนี้หลังบ้านจบแล้วต่อไปก็คือตอนนี้วางคิวซ้อมเสร็จแล้วต่อไปก็คือจะเป็น process ของการซ้อมอะไรเงี้ย
ก็คือลงไปดู detail เองทุกอย่างในทุกๆโชว์กระบวนการขั้นตอน
เกือบทุกๆอย่างครับ
เกือบทุกอย่างจริงๆก็จะมีทีมช่วยแหละครับก็จะมีทีมพี่ๆหลายๆคนมากๆที่เข้ามาช่วยเราตรงนี้แต่ว่าเหมือนว่าเราในฐานะของคนที่ ทำบริษัทเราก็ต้องลงไปรับรู้สิ่งนี้ด้วยร่วมออกความเห็นร่วมตัดสินใจด้วยอะไรเงี้ย
พอแบบต้องทำเองแทบจะทั้งหมดจากที่แบบมีคนคอยจัดการให้เมื่อก่อนในค่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นไงบ้างคะรู้สึก
ก็
เหนื่อย
คิดว่ามัน
ก็
เหนื่อยไหมก็คงอาจจะมีหน้าที่มากขึ้นเราก็ต้องเหนื่อยขึ้นอยู่แล้วแต่ว่ารู้สึกว่ามันก็เป็น
พี่เข้าได้นะ
อีกประสบการณ์หนึ่งที่เราได้ฝึกตัวเองด้วยจากการที่เราไม่อาจจะไม่ได้รับรู้ว่าคนเบื้องหลังจริงๆเขาเหนื่อยขนาดไหนในการกว่าจะคุยงานมาเป็น process ยังไงคราวนี้เรารู้แล้วเราเข้าใจแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีด้วยเราตัวเราเองเราจะได้ไปทำงานหน้าๆได้อย่างเข้าใจเนื้องานมากขึ้นด้วยครับ
เตรียมเพลงไว้ยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
เตรียมเพลงที่เตรียมไว้เป็นยังไง
ก็จริงๆมันก็ส่วนหนึ่งมันก็ต้องเป็นเพลงตัวเราหรอกเป็นเพลงศิลปินของทั้งพีพีแล้วก็ผมเป็นเพลงคู่เลยหมายถึงว่า เพราะอันนี้เล่าแบบรวมๆจริงๆมันก็จะมี message ที่เราอยากจะไปเล่าแล้วมันก็จะเป็นเพลงที่มาเสิร์ฟ message นั้นอยู่เป็นธีมอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นธีมอะไรก็เดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์แต่ไปรอดูในงานดีกว่า
รอติดตาม ครับ
แบ่งเวลาในการดูแลตัวเองยังไงอย่างเมื่อวานก็3 งานวันนี้ก็งานมาแล้วงานซ้อมเวทีซุปเปอร์โซนิกก็ยังต้องซ้อมกันอยู่
ก็จริงๆก็มีพี่ๆคอยช่วย balance ให้ด้วยอะไรเงี้ยว่าพี่ๆผู้จัดการหรือคนนึงเขาก็คอยเหมือนกับว่าคอย manage ให้เราว่าเอ้ยอันไหนเร่งรีบกว่าอันไหนเร่งรีบน้อยกว่าหรือว่าอันไหนต้องทำก่อนทำหลังหรือว่ามีอะไรต้องทำบ้างเขาก็จะคอยทำให้ชีวิตเราง่ายที่สุด
ไว้วันศุกร์บ้างไว้วันเสาร์บ้าง ไว้วันศุกร์บ้างไว้วันเสาร์
เราแบบสะดวกสบายในการทำงานที่สุดอะไรเงี้ยก็ยังเขาก็ยังดูความเป็นไปได้ว่าเอ้ยมันหนักแต่ว่ามันก็ยังไหวแล้วก็ผมว่าไม่ได้ทำให้เราเหมือนกับว่าเหนื่อยจนมากเกินไป
ไว้วันอื่นบ้าง ไว้วันอื่นบ้างไม่มีอะไรถาม
อย่างการรับงานเดี๋ยวจะลดลงไหมเพราะต้องเอาเวลาไปทุ่มเทกับการซ้อม Super Sonic
อะไรนะครับ
การรับงาน ต้องลดลงไหมแบบว่าเพื่อต้องเอาเวลาไปซ้อม
ที่จริง
Summer Sonic
ที่จริงที่ล็อกไว้สำหรับซ้อมอะครับผมก็คือล็อกไว้เดือนหน้าเกือบทั้งเดือนเลยแล้วก็อาทิตย์หนึ่งประมาณ5วันครับผมแล้วก็ในวันที่ซ้อมอย่างเงี้ยครับพยายามจะไม่รับงานอื่นเพื่อเหมือนเราจะได้
วันนี้วันเกิดน้องปิม
ไป
เราสองคนจะได้โฟกัสกับงานจริง
วันเสาร์บ้าง
อย่างบิวกิ้นป่วยเนี่ยเป็นไงบ้างเพราะว่างานก็หนักแล้วก็เริ่ม
เหมือน
กำลังป่วย
วันศุกร์จะไม่มา
ก็จริงๆเราหนีไปเที่ยวมาแล้วก็ต้องกลับมาเราก็เหมือน
ถ้าถาม ถ้าถามนู่นวาวาแล้ว
มาชดเชยตอนที่เราไม่อยู่อะไรเงี้ยแต่ก็สนุกดีครับเหมือนว่า จริงๆคิวช่วงเนี้ยมันแบบมันวางไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะไปเที่ยวแล้วอะไรเงี้ยว่าเราทำอะไรบ้างแต่ว่า
แล้วก็วันเสาร์ วันศุกร์
ก็ยังไหวอยู่ครับหมายความว่าอันไหนที่มันมากเกินไปพี่ๆเขาก็จะคอยดูแลให้เรา
ๆอะไรอ่ะ
อยู่ด้วย
อาการป่วยเป็นไงบ้างบิวกิ้น
ยังไม่จบ
มึงชุบว่าดิมึงชุบว่าดิ
มันพีพีก็เป็นห่วงเรามากเลยนะ
อ๋อ
ไว้วันศุกร์บ้าง
เรื่องตอนที่เราป่วย
ได้อยู่ครับยังแบบยังไหวสบายมากๆครับหมายถึงว่าก็
ไว้วันศุกร์บ้าง มีเขียนยังไงว่าเขียน
มีป่วยบ้างแต่ว่าก็โดยรวมเราก็ยังสนุกแล้วก็ยังพร้อมทำงานทุกวัน
พีพีมาดูแลเขาบ้างไหมเวลาเขาป่วย
อะไรนะ
คอยเตือนคอยดูแลเขาคอย
โรงพยาบาลสนามมาแล้วมึง
ตอนเขาป่วยใช่ไหม
ดูแลแล้วมึง
คืออะไรเราช่วยได้เราก็ช่วยหมายความว่าในงานอย่างในงานอย่างเงี้ยถ้าเรารู้ว่าเขาป่วยอะไรเงี้ยเราก็ช่วยแทนให้ได้บ้างเราก็จะแบบหาเนื้อแบบ คือพยายามแบบช่วยเขาในสิ่งที่เราทำได้
ที่มี
อ่ะฝากให้กำลังใจนะแฟนๆแฟนๆให้
ฝากอะไรนะฮะ
ฝากอะไรวะ
ฝากให้กำลังใจแฟนๆเลโก้เหรอ
นี่ให้กำลังใจเราทุกงานเลยฮะทุกงานเลย
ทำไมเขาป่วยเหรอ
อ๋อ
พูดถึง
ให้กำลังใจพูดถึงแฟนๆ
ให้
เอามาถึงแรกอ่ะ
ก็
ก็อ่ะพี่ก่อน
อ่ะ ขอพูดนะ
เธอก่อน
อ่ะขอพูดนะ
เธอก่อน
อ่ะขอพูดนะ
เธอก่อนไงแล้ว
1 2 3 action ไง
โอเคครับผมก็ยังไงอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยที่มา support พวกเราไม่ว่าจะเป็นงานนี้งานเมื่อวานหรือว่าทุกๆงานเลยพวกเราก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็คือเป็นกำลังใจให้พวกเราจริงๆเนาะในการทำงานหลายๆงานให้มันผ่านไปได้ถ้าไม่มีพวกเขาพี่รู้สึกว่าเราสองคนก็ไม่มีอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่เราได้มาเรารู้สึกว่าเราอยากจะตั้งใจทำงานข้างหน้าทำงานที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าเนี่ยให้มันดีเพื่อตอบแทนพวกเขาเหมือนกัน
ก็จริงๆดีใจมากแล้วก็เหมือนกับว่ามีความสุขมากๆเลยเหมือนว่าอย่างที่ พี่ถามอะไรเงี้ยจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าการที่เราอยากจะออกมาทำงานทุกวันอยากจะออกมาเจอทุกๆคนอะไรเงี้ยส่วนหนึ่งเพราะเรารู้ว่ามีคนรอดูเราอยู่มีคนที่ให้คุณค่ากับตัวเราที่เราจะมาอยู่ในที่ต่างๆอยู่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็ต้องไม่ทำให้เขาเสียเวลาเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดทำให้คุ้มกับเวลาที่เขาเสียมาคุ้มกับความรู้สึกความคาดหวังที่เขามีให้กับเราทั้งคู่อะไรเงี้ยเราก็เต็มที่แล้วก็ ไม่มี
เจอกันตั้งแต่ปีใหม่
เหตุผลที่จะแบบอยากจะพักเพราะเรามีความสุขกับทุกๆครั้งที่เราได้ออกมาเจอทุกคน
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ